ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
เราจะไปทะเลนะคะพัทยากันค่ะ โชเฟอร์โดยลุงเคนนะคะ แล้วก็เจต้องค่ะผู้ดูทางนะคะ
ผู้ดูทาง
ผู้ดูทางอย่าหลงทางนะคะ
สาวเลยยังหลงสาวหลงยังเลย
แล้วก็ผู้โดยสารนะคะป้าแอนขาเลาะค่ะ แล้วก็อันนี้ใครครับ
แล้วก็ เสียเกียว
เสียเกียวคนหล่อครับ ผมยิ้ม
เลยยิ้มหล่อ เก่งมาก
แล้วก็ช่างอ้ำนะคะ
สหายสนิทสหายสนิท
สหายคนสนิทของลุงเคนนะคะ
ของลุงเคน
แล้วก็จะไปรับพี่นาริตาที่โรงเรียนก่อนนะคะ แล้วก็จะรวงไปพัทยาเลยนะคะ นอน 2 คืนค่ะ นอน2 คืนนะคะ
รอชมคลิปนะคะ รอชมคลิปรอชมไลฟ์สดนะคะ
เกียวจะไปไหนครับ
เกียวไปไหนบอก FC
ป่า
รับตา
อ๋อไปรับตา แล้วก็ไปเที่ยวทะ
เล่
ทะเลพูดสิลูก
เล่
เก่งมาก รอนะคะ
โอเคนะคะ พี่นาริตาเลิกเรียน4 โมงนะคะ ก็จะบอกป้าว่าป้าอย่าไปรับหนูไว้นะให้หนูเล่นกับเพื่อนก่อนค่อยไปรับ ก็เลยไปรับ4 โมงตรง ถึงโรงเรียนก็จะประมาณ4 โมง 10 นาทีนะคะ โอเคค่ะ เรามารับนาริตากันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางไปพัทยากันเลยค่ะนาริตาไปไหนคะ
พัทยาค่ะ
ไปพัทยาค่ะ
ดู ดูที่นาริตะ ทำเรียน
โอ้อันนี้อะไรคะ
อันนี้บัตร
ป้าต้องใช้ Google แปลนะเนี่ยป้าอ่านไม่ออก
เดี๋ยวสองป้าช่วยกันแปลค่ะ
เดี๋ยวป้าใช้ Google แปลนะคะ เพื่อนเอามาอวดป้าพี่น้อง
ป้ารู้หรือเปล่าว่า ในกระเป๋าหนูมี
มีอะไรคะ เราไปพัทยากันเลยจ้า
อย่าเพิ่ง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 ปิดค่ะ
หนูจะโชว์อะไรคะ
ยูเทิร์นก็ได้
จะโชว์อันนี้
โอเค
เดี๋ยวป้า ป้าจับ
ไปนี่ก็ได้ไปยูเทิร์นหมองคลองสาม
จะบนไหนพูดเหรอ
เอาไหนคะ
จะพูดกัน
แมนแมน
จะพูดแบบ
เอาไส้กรอกเหรอลูก เอาไส้กรอกไหม
นี่นมเจ้าอยู่
นี่แต่กินหมูปิ้งไหมลูก หมูปิ้งก็มีนะ
นมเจ้า
อีลุงอีลุงอีลุงหนาวไหม
ลุงร้อนค่ะ
แอนหนาวไหม
ไม่ค่ะลูก
หนาว
ร้อนค่ะ ถ้าร้อนต้องพัดสิคะ
หนูก็ลองกัน
โอเคค่ะ
เรียนสนุกไหมลูก
ฮะไปเมื่อไหร่
วันนี้เรียนสนุกไหมคะ
บอก
ก็เลยว่า
เรียนนะ
เดี๋ยว
แต่หนูไปแอนแม่รู้หรือเปล่าว่า
โอเคค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ